ใครนะคะที่มีอาการปวดเมื่อยไปทั้งตัวเลย แต่ว่าไม่ชอบการนวดหรือว่าการกดจุดนะคะ เพราะว่าเจ็บจนทนไม่ไหวเนี่ย ทางเรานะคะมีแนะนำเพิ่มนะคะ ก็คือเป็นเรื่องของการอบ Ozone ค่ะ การอบ Ozone นะคะ จะทำให้กล้ามเนื้อทางร่างกายนะคะ ผ่อนคลายมากขึ้นค่ะ จะเป็นการคลายกล้ามเนื้อนะคะ โดยที่ไม่ต้องกดจุดเลย โดยเรานะคะจะใช้ความร้อนนะคะ แล้วก็ไอน้ำเนี่ยเป็นตัวช่วยค่ะ หรือว่าในคนที่เป็นภูมิแพ้ผิวหนัง หรือว่าภูมิแพ้ทางอากาศนะคะ ก็จะช่วยเนื่องจากเราเนี่ยสูดไอน้ำเข้าไปทางเดินหายใจเราเนี่ยก็จะโล่งมากขึ้นค่ะ หรือในคนที่เป็นผื่นผิวหนัง หรือว่าเป็นลมพิษนะคะ ก็จะมีการขับของเสียออกจากร่างกายออกทางผิวหนัง เป็นการขับเหงื่อขับของเสียค่ะ คนที่เป็นผื่นเนี่ยก็จะลดลงด้วยค่ะ หรือว่าใครนะคะที่มีปัญหาในเรื่องของการนอนไม่หลับนะคะ ทางคลินิกเราเนี่ยจะพิเศษเพิ่มขึ้นมาเนื่องจากน้ำที่เราใช้นะคะ จะไม่ใช่น้ำธรรมดาค่ะ แต่ว่าจะเป็นน้ำ Ozone นะคะ ซึ่งน้ำ Ozone เนี่ยจะทำให้ออกซิเจนนะคะไปเลี้ยงเซลล์ในร่างกายไปเลี้ยงสมองเราได้ดีมากขึ้น และที่พิเศษยิ่งกว่านั้นนะคะ คือเราเนี่ยจะใช้ Terpene หรือว่าเป็นกลิ่นของกัญชาค่ะทำให้รู้สึกผ่อนคลายยิ่งขึ้นไปอีกใครนะคะ ที่มีปัญหาในเรื่องของการนอนไม่หลับ การอบ Ozone นะคะ ก็จะช่วยได้ดีเลยค่ะ อุณหภูมิที่เราใช้นะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 43-45 องศาค่ะ ใช้เวลา 30 นาทีเท่านั้นนะคะ ก็จะรู้สึกผ่อนคลายไปทางร่างกายเลยค่ะ